การจดทะเบียนคุ้มครองพันธุ์พืชใหม่ ตามพระราชบัญญัติคุ้มครองพันธุ์พืช พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง การคุ้มครองพันธุ์พืชใหม่ คือการคุ้มครองพันธุ์พืชเชิงทรัพย์สินทางปัญญา ดำเนินการภายใต้พระราชบัญญัติคุ้มครองพันธุ์พืช พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง วัตถุประสงค์ เพื่อส่งเสริมและสร้างแรงจูงใจให้มีการพัฒนาและปรับปรุงพันธุ์พืชใหม่ๆ ด้วยการให้สิทธิคุ้มครองพันธุ์พืชตามกฎหมาย ชนิดพันธุ์พืชที่ประกาศกำหนดให้พันธุ์พืชใหม่ ยื่นจดทะเบียนคุ้มครองพันธุ์พืชได้ พันธุ์พืชใหม่ที่สามารถนำมายื่นจดทะเบียนพันธุ์พืชใหม่ จะต้องเป็นชนิดพืชที่รัฐมนตรีประกาศเป็นพันธุ์พืชใหม่ ที่ได้รับการคุ้มครองเท่านั้น จึงจะสามารถยื่นขอจดทะเบียนคุ้มครองพันธุ์พืชได้ ปัจจุบันมีประกาศกำหนด เก้าสิบเอ็ด รายการ หากผู้ใดประสงค์จะขอรับคุ้มครองพันธุ์พืชใหม่ ของชนิดพันธุ์พืชที่นอกเหนือจากรัฐมนตรีประกาศนั้น ให้นำหนังสือแจ้งความประสงค์มายังสำนักคุ้มครองพันธุ์พืช กรมวิชาการเกษตร ชนิดพืชที่ประกาศกำหนดให้เป็นพันธุ์พืชใหม่ ยื่นจดทะเบียนคุ้มครองพันธุ์พืชได้ มีจำนวนทั้งสิ้น เก้าสิบเอ็ด รายการ ชนิดพืชที่ประกาศกำหนดให้พันธุ์พืชใหม่ ยื่นจดทะเบียนคุ้มครองพันธุ์พืชได้ และมีอายุการคุ้มครอง สิบสอง ปี มีดังนี้ ข้าว อ้อย มะละกอ กล้วยไม้สกุลหวาย หญ้าแฝก โป๊ยเซียน หยก มะเขือเทศ พริกเผ็ด และพริกยักษ์ หรือพริกหวาน แตงกวา และแตงล้าน แตงโม มะระ ผักบุ้งจีน ผักคะน้า ผักกาดกวางตุ้ง ข้าวโพด มันสำปะหลัง ถั่วเขียว ไม้ดอกสกุลขมิ้น ถั่วฝักยาว ถั่วเหลือง บอนสี รั่นทม ชวนชม บัว พืชสกุลหน้าวัว แก้วกาญจนา กล้วยไม้สกุลแวนด้า และลูกผสม กล้วยไม้สกุลฟาแลนนอปซิส และลูกผสม กล้วยไม้สกุลแคททิลียา และลูกผสม มะเขือ ผักกาดหอม ถั่วแขก ฟักทองและลูกผสม บวบเหลี่ยม หญ้าเนเปีย และลูกผสม พืชสกุลฝ้าย งา สับปะรด ไผ่ กล้วย กล้วยไม้สกุลซิมบิเดียม กล้วยไม้สกุลรองเท้านารี แปงเทศ และลูกผสม พืชสกุลบานชื่น พืชสกุลเดฟ พืชสกุลหม้อข้าวหม้อแกงลิง พืชสกุลว่านสี่ทิศ พืชสกุลยาสูบ พืชสกุลหญ้านวลน้อย มันฝรั่ง พืชสกุลกุหลาบ พืชสกุลดาวเรือง กระเจี๊ยบเขียว ฟัก หรือแฟง พืชสกุลชายผ้าสีดา พืชสกุลลิ้นมังกร หญ้าลูซี่และลูกผสม อ้อยยักษ์ กะหล่ำปลี เห็ดถั่งเช่าสีทอง เบญจมาศ ผักกาดหัว มันเทศ พืชสกุลยูโฟรเบีย ชนิดพืชที่ประกาศกำหนดให้พันธุ์พืชใหม่ ยื่นจดทะเบียนคุ้มครองพันธุ์พืชได้ และมีอายุคุ้มครอง สิบเจ็ด ปี มีดังนี้ ฝรั่ง มะม่วง ปาล์มน้ำมัน มะพร้าว ขนุน ส้มโอ ทุเรียน ลิ้นจี่ ลำไย หม่อน ชมพู่ มะนาวไทยและลูกผสม ส้มเขียวหวานและลูกผสม น้อยหน่าและลูกผสม มะขาม พืชสกุลกาแฟ อะโวคาโด เงาะ ยางพารา กลุ่มมะปราง ส้มเช้ง มะเฟือง อินทผลัม ชนิดพืชที่ประกาศกำหนดให้พันธุ์พืชใหม่ ยื่นจดทะเบียนคุ้มครองพันธุ์พืชได้ และมีอายุการคุ้มครอง ยี่สิบเจ็ด ปี มีดังนี้ สัก ยูคาลิปตัส พืชให้เนื้อไม้ในสกุลอะเคเซีย และลูกผสม คุณสมบัติของพันธุ์พืชใหม่ ความใหม่ ยังไม่มีการนำส่วนขยายพันธุ์ไปขาย จำหน่าย จ่าย หรือแจก เกินกว่าหนึ่งปี การตั้งชื่อ มีความเหมาะสม และต้องไม่ซ้ำกับพันธุ์พืชอื่น ความแตกต่าง มีลักษณะประจำพันธุ์ แตกต่างจากพันธุ์อื่นอย่างเด่นชัด ความสม่ำเสมอ มีลักษณะประจำพันธุ์ที่แสดงออกมาจากพันธุกรรมที่จำเพาะต่อพันธุ์นั้น ความต้องการของพันธุกรรม มีการแสดงออกของลักษณะประจำพันธุ์ทุกครั้งที่ปลูกจากส่วนขยายพันธุ์ ขั้นตอนการจดทะเบียนคุ้มครองพันธุ์พืชใหม่ ยื่นคำขอจดทะเบียน ตามแบบคำขอจดทะเบียนพันธุ์พืชใหม่ คพหนึ่ง พร้อมกับเอกสารแนบหนึ่ง รายชื่อนักปรับปรุงพันธุ์พืชที่ร่วมขอจดทะเบียนพันธุ์พืชใหม่ คพหนึ่งทับหนึ่ง เอกสารแนบสอง ที่มา ประวัติ และกรรมวิธีปรับปรุงพันธุ์พืชใหม่ คพหนึ่งทับสอง เอกสารแนบสาม รายละเอียดลักษณะสำคัญของพันธุ์พืชใหม่ คพหนึ่งทับสาม และเอกสารหลักฐานต่างๆ พร้อมค่าธรรมเนียมคำขอ ฉบับละ หนึ่งร้อย บาท ต่อพนักงานเจ้าหน้าที่ ณ สำนักคุ้มครองพันธุ์พืช กรมวิชาการเกษตร ผู้ขอจดทะเบียนพันธุ์พืชใหม่ ต้องเป็นนักปรับปรุงพันธุ์พืช ซึ่งเป็นบุคคลธรรมดา หรือนิติบุคคล การตรวจสอบลักษณะพันธุ์พืช ผู้ขอจะต้องปลูกทดสอบพันธุ์พืชใหม่ เพื่อเปรียบเทียบกับพันธุ์พืชใกล้เคียงตามที่กำหนด โดยกรมวิชาการเกษตรจะแต่งตั้งคณะทำงานตรวจสอบภาคสนาม ทำหน้าที่วางแผนการปลูก และการประเมินผลการปลูกตรวจสอบดังกล่าว การประกาศโฆษณาเพื่อให้คัดค้าน ปิดประกาศไว้ในที่เปิดเผย ณ สำนักงานเขต หรือที่ว่าการอำเภอทั่วประเทศ และเว็บไซต์กรมวิชาการเกษตร ซึ่งผู้ขอจะต้องเสียค่าใช้จ่ายในการประกาศโฆษณาคำขอ การออกหนังสือสำคัญแสดงการจดทะเบียนพันธุ์พืชใหม่ เมื่ออธิบดีสั่งรับจดทะเบียนแล้ว ผู้ขอต้องชำระค่าธรรมเนียม การออกหนังสือสำคัญแสดงการจดทะเบียนพันธุ์พืชใหม่ ฉบับละ ห้าร้อย บาท แผนผังขั้นตอนการจดทะเบียนคุ้มครองพันธุ์พืชใหม่ ยื่นคำขอจดทะเบียนพันธุ์พืชใหม่ ตรวจสอบเอกสารคำขอและหลักฐาน ใช้เวลาประมาณ หนึ่ง วัน ตรวจสอบลักษณะพันธุ์พืชใหม่ โดยการปลูกพืชทดสอบ ใช้เวลาประมาณ สองถึงเก้า ปี ขึ้นอยู่กับชนิดพืช พิจารณารายงานผลการตรวจสอบ ใช้เวลาประมาณ สามสิบ วัน ประกาศโฆษณาคำขอ ใช้เวลาประมาณ เก้าสิบ วัน ไม่มีผู้คัดค้าน หรือการคัดค้านไม่เป็นผล อธิบดีมีคำสั่งรับจดทะเบียน ใช้เวลาประมาณ เจ็ด วัน และออกหนังสือสำคัญแสดงการจดทะเบียนคุ้มครองพันธุ์พืชใหม่ ใช้เวลาประมาณ เจ็ด วัน และหากมีผู้คัดค้าน การคัดค้านเป็นผล จะยกเลิกคำขอ หรือผู้คัดค้านได้รับสิทธิ์ยื่นคำขอแทน สิทธิจากการคุ้มครองพันธุ์พืชใหม่ ผู้ที่ได้รับหนังสือสำคัญแสดงการจดทะเบียนพันธุ์พืชใหม่ จะเป็นผู้ทรงสิทธิ์ในพันธุ์พืชใหม่นั้น ซึ่งเป็นผู้มีสิทธิ์ในพันธุ์พืชใหม่แต่เพียงผู้เดียว ในการผลิต ขายหรือจำหน่าย นำเข้า ส่งออก หรืออย่างใดอย่างหนึ่ง กับส่วนขยายพันธุ์ของพันธุ์พืชใหม่ ที่ได้รับการจดทะเบียนคุ้มครองพันธุ์พืชใหม่ และสามารถอนุญาตให้บุคคลอื่น ใช้สิทธิ์ในพันธุ์พืชใหม่ หรือจะโอนสิทธิ์ให้แก่บุคคลอื่นก็ได้ หน้าที่ของผู้ทรงสิทธิ์ ผู้ทรงสิทธิ์ในพันธุ์พืชใหม่ ต้องชำระค่าธรรมเนียมรายปี พันละ หนึ่งพัน บาทต่อปี ในการขายหรือจำหน่ายส่วนขยายพันธุ์ของพันธุ์พืชใหม่ที่ได้รับการคุ้มครอง ผู้ทรงสิทธิ์ จะต้องแสดงเครื่องหมายที่ส่วนขยายพันธุ์ เช่น กิ่งพันธุ์ ภาชนะบรรจุ หรือหีบห่อของพันธุ์พืชใหม่ ค่าใช้จ่ายในการจดทะเบียนพันธุ์พืชใหม่ อัตราค่าธรรมเนียม หนึ่ง คำขอจดทะเบียนพันธุ์พืชใหม่ ฉบับละ หนึ่งร้อย บาท สอง คำคัดค้านการจดทะเบียนพันธุ์พืชใหม่ ฉบับละ หนึ่งร้อย บาท สาม ค่าใช้จ่ายในการตรวจสอบพันธุ์พืชที่ขอจดทะเบียนพันธุ์พืชใหม่ เท่าจำนวนที่จ่ายจริง สี่ หนังสือสำคัญแสดงการจดทะเบียนพันธุ์พืชใหม่ ฉบับละ ห้าร้อย บาท ห้า ค่าธรรมเนียมรายปี สำหรับการคุ้มครองพันธุ์พืชใหม่ ปีละ หนึ่งพัน บาท หก คำขอจดทะเบียน การอนุญาตให้ใช้สิทธิตามหนังสือสำคัญแสดงการจดทะเบียนพันธุ์พืชใหม่ ฉบับละ ห้าร้อย บาท เจ็ด คำขอจดทะเบียนการโอนสิทธิ์ ตามหนังสือสำคัญแสดงการจดทะเบียนพันธุ์พืชใหม่ ฉบับละ ห้าร้อย บาท แปด ใบแทนหนังสือสำคัญแสดงการจดทะเบียนพันธุ์พืชใหม่ ฉบับละ ห้าร้อย บาท สอบถามข้อมูลเพิ่มเติม และขอรับบริการได้ที่ กลุ่มวิจัยการคุ้มครองพันธุ์พืช สำนักคุ้มครองพันธุ์พืช กรมวิชาการเกษตร โทรศัพท์ ศูนย์สอง เก้าสี่ศูนย์ เจ็ดสองหนึ่งสี่